สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยากจะมาหนุนใจแบ่งปันกับพี่น้องเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในยุคสุดท้าย พระเจ้ามีแผนการยังไงกับชีวิตของเราเมื่อเราอยู่ในยุคสุดท้ายและมีอะไรบ้างที่เราต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิตและมีคำสอนอะไรบ้างที่เราต้องเข้าใจและระมัดระวังเพราะว่ามีการตีความต่างๆมากมายทำให้คนนะที่ฟังเกิดความสับสนผมเองได้รับข้อความเยอะมากและมีคำถามเยอะมากว่าอาจารย์เราต้องสะสมอาหารใช่ไหมจะเกิดความทุกข์ยากลำบากเราต้องมีแผ่นดินโกเชนใช่ไหมเราต้องทำตัวยังไงในยุคสุดท้ายพี่น้องครับบางคนถึงขั้นขายบ้านขายช่องเพราะฟังคำสอนตามอินเทอร์เน็ตตามกลุ่มต่างๆที่เขาสอนกันจนกระทั่งขายบ้านขายช่อง ไปอยู่อีกที่หนึ่งรอรับเสด็จก็มี และนั่นเป็นเหตุที่ทำให้ผมรู้สึกว่า จะไม่พูดก็ไม่ได้ แต่จะพูดยาว ก็ไม่ได้เพราะว่ามันมีความหลากหลายในมุมมองเรื่องศาสนศาสตร์ แต่ผมจะเอาหัวใจสำคัญสำคัญเอามาเตือนพี่น้องในคลิปนี้ว่าชีวิตของเราควรทำตัวยังไง ขายบ้านขายช่องไปทำแผ่นดินโกเชน ขายบ้านขายช่องไปทำไร่ไถนาสะสมอาหารเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือ ผมบอกพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันแต่สิ่งที่สำคัญหัวใจ อยู่ที่นี่และให้เราระมัดระวังใครก็ตามคำสอนไหนก็ตามไม่ว่าต่างประเทศกลุ่มไหนหรือใครก็ตามที่บอกว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จมาเวลานั้นเวลานี้ พี่น้องครับ ปฏิเสธคำสอนเหล่านั้นโดยทันที เพราะไม่มีใครรู้ช่วงวันเวลาที่พระองค์จะเสด็จกลับมา ไม่มีใครรู้พระคัมภีร์กล่าวไว้อย่างชัดเจนโดยริมฝีปากขององค์พระเยซูคริสต์ มัทธิวพี่น้องกลับไปอ่านนะบทที่24 25นะครับสำคัญมากๆมัทธิวบทที่24ข้อ36พระเยซูบอกว่าแต่ไม่มีใครรู้เรื่องวันหรือเวลา โอเคคำนี้สำคัญมากเลยนะวันและเวลา ไม่มีใครรู้เรื่องวันและหรือ เวลาแม้แต่บรรดาทูตแห่งฟ้าสวรรค์หรือพระบุตรมีแต่พระบิดาองค์เดียว ประโยคนี้ทั้งประโยคพี่น้องเป็นสิ่งที่พี่น้องต้องเข้าใจและระมัดระวัง วัน และเวลานั่นหมายความว่าแม้แต่การสำแดงของพระวิญญาณพระองค์จะไม่สำแดงขัดกับนี่ครับพระวจนะของพระเจ้า พระองค์จะไม่สำแดงใดๆใครที่อ้างการสำแดงใดๆว่าวันนี้เวลานี้พระองค์จะเสด็จกลับมา ช่วงวันนี้ นะครับเวลานี้ พี่น้องครับไม่ถูกต้องตามพระวจนะของพระเจ้าซึ่งมันชัดเจนไม่จำเป็นต้องมีความตีความใดๆเป็นคำพูดที่ชัดเจนมากๆวันและเวลาพระองค์จะเสด็จกลับมา3ปี5ปี6ปีนั่นคือช่วงเวลาและถ้าพระองค์จะบอกว่าวันนี้ พระองค์จะเสด็จกลับมา พระคัมภีร์ก็บอก เวลานี้ก็ไม่ถูกอีกดังนั้นไม่ว่าจะกำหนดช่วงเวลาว่าพระองค์จะกลับมาช่วงเวลานี้หรือวันนี้พี่น้องครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องด้วยประการทั้งปวงเพราะขัดกับพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์ และใครก็ตามที่อ้างการสำแดงเกี่ยวกับพระวิญญาณหรือการสำแดงหรือการเผยพระวจนะ ให้เราพึงระวัง แหล่งที่มาของการเผยพระวจนะเพราะมันมีวิญญาณแห่งการมุสามีการเผยพระวจนะปลอม และมันอาจจะไม่ปลอมแบบ 100% มันอาจจะมีปนเข้ามานะครับเป็นการล่อลวงดังนั้นพี่น้องต้องเข้าใจเมื่อมีการระบุวัน ช่วงวันนี้อาจจะไม่ได้กำหนดเวลาอย่างชัดเจนแต่กำหนดช่วงวันนี้ปีนี้ พี่น้องครับระวังและถ้าบอกว่าเวลานี้ตรงนี้อันนี้ก็ต้องระวังดังนั้นมันจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้พระคัมภีร์บอกไม่มีใครรู้พระวิญญาณก็ไม่รู้พระบุตรก็ไม่รู้พระบิดาองค์เดียวเท่านั้นการสำแดงอ้างจากแหล่งอื่นๆพี่น้อง ต้องระวังผมเจอผีที่เป็น พระเจ้าปลอม พระวิญญาณปลอมและการเผยพระวจนะปลอม มันต่างกันนะพี่น้องที่เจอมาเนี่ยปกติก็ไม่อยากจะพูดเรื่องพวกนี้ ก็ยังบันทึกไว้เพื่อเอาไว้ ปกป้องตัวเองที่ต้องบันทึกเพราะเมื่อเราสอนเราดูจากพระคัมภีร์ดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นที่พระวิญญาณสำแดงเวลาเราต่อสู้สงครามฝ่ายวิญญาณว่ามันเกิดอะไรขึ้น มีการสำแดงเป็นพระเจ้าปลอมมีการสำแดงเป็นพระวิญญาณปลอมอันนี้ก็ต่างกันมีการเผยพระวจนะปลอมอุปผีพูดพระวจนะตีความผมไม่มีความรู้แบบนี้เลยครับเฮ้ยทำไมผมพูดได้ทำไมผม ลิ้นผมพาพูดไปวิญญาณการเผยพระวจนะพี่น้องครับมันมีปลอมและแม้แต่กระทั่งได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างหู ผมเจอพี่น้อง ที่ไปอยู่ ที่กรุงเทพ เขากลับมาและเขาก็เอาวิญญาณแปลกๆปลอมๆกลับมาด้วยและเมื่อเราเช็คพี่น้องครับรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น มีการเผยพระวจนะ ไม่ขอเอ่ยแล้วกันแต่บอกว่านี่คือเรื่องจริงนะมีการเผยพระวจนะให้กับเธอว่าเธอต้องแต่งงานกับฉัน คนเนี้ยเขาไปพูดนะครับมีคนไปพูดนะครับ ใช้คำว่ามีคนที่อ้างตัวเป็นผู้รับใช้ใช้คำนี้ดีกว่าไปพูดกับเธอว่าเนี่ย พระเจ้าตรัสบอกกับฉันว่าเธอต้องเป็นภรรยาฉันและเขาก็ไปขอนะครับไปคุยกับหลายๆคนว่าเนี่ยพระเจ้าสำแดงว่าคนนี้ต้องเป็นภรรยาของฉันพี่น้องครับและผู้หญิงคนนั้น ไม่โอเคเขาก็มีพระคำไงเขาก็เลยบอกว่าถ้ามีการสำแดงแบบนั้นนะพระเจ้าต้องบอกฉันด้วยไม่ใช่บอกกับคุณอย่างเดียวและผู้ชายคนนั้นก็ไปพูดกับผู้หญิงอีกหลายๆคนในลักษณะเดียวกันอ้างการเผยพระวจนะและเขาก็ดูเหมือนมีของประทานในการเผยพระวจนะพี่น้องครับและนี่แหละ พอมาเช็คชีวิตโอ้โหเฮ้ยมันไม่ใช่เพราะถ้ามีการเผยพระวจนะถ้อยคำเดียวของพระเจ้าจะไม่ตกไปจะเป็นจริงมันไม่ได้กวาดเหมือนเหวี่ยงแหแบบนี้ดังนั้นมันมีวิญญาณการเผยพระวจนะปลอมทุกอย่างต้องกลับมาเช็คในพระวจนะของพระเจ้าซึ่งตอนนี้พี่น้องครับ เราอยู่ยุคสุดท้ายจริงไหมจริง เราต้องระวังไหมใช่เราต้องระวัง เราต้องใช้ชีวิตแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะสรุปสาระสำคัญให้กับพี่น้องครับ พระเยซูไม่เคยสั่ง ให้สาวกในช่วงยุคสุดท้ายไปสร้างแผ่นดินโกเชนพระองค์ไม่เคยเตือนคริสตจักรในวิวรณ์ว่าเวลาภัยพิบัติจะเกิดขึ้น ไม่ว่าคริสตจักรจะอยู่ในยุคช่วงไหนจงไปเตรียมสะสมอาหารพระองค์ไม่เคยไปบอกให้สร้างแผ่นดินโกเชนไม่เคยให้ สาวกของพระองค์บอกไปสะสมอาหารพระองค์บอกอยู่อย่างเดียว ทำอะไรครับพี่น้องครับพระองค์บอกจงสัตย์ซื่อ รักษางานของพระเจ้าให้สว่าง มือ พี่น้องครับที่ จับคันไถแล้วอย่าหันหลังกลับอย่าเอามือที่เราที่จับคันไถงานของพระเจ้าไปจับคันไถงานของโลกนี้ อย่าเอามือที่เราจับพระวจนะของพระเจ้าที่ต้องไปประกาศไปแบ่งปันเอาไป ทำอย่างอื่นเอาไปเสียเวลากับอย่างอื่นนั่นคือการหลอกลวงของมารซาตานเพราะพระคัมภีร์บอกชัดเจนวันเวลายุคสุดท้าย ที่พระองค์จะเสด็จมาเพื่อพิพากษาและบุคคลหนึ่งที่กลัวการพิพากษามากที่สุดคือใคร ซาตานซาตานไม่อยากให้ข่าวประเสริฐไปถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกซาตานไม่ต้องการให้คนที่จะรู้จักพระเจ้า ที่ไม่รู้จักที่ยังถูกปิดกั้นทั้งรูปแบบ ความเชื่อรูปแบบการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ที่กีดกันเรื่องความเชื่อเรื่องราวของพระเจ้าซาตานไม่อยากให้คนรู้จักพระเจ้าเพราะมันรู้ว่าวันใดก็ตามที่ข่าวประเสริฐไปถึงปลายที่สุดแผ่นดินโลกที่ทุกคนได้ยินข่าวประเสริฐแล้วเวลาของมันหมดลงเพราะพระคัมภีร์บอกพี่น้อง มัทธิว 24 ข้อที่ 14 ดูด้วยกันข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าจะถูกประกาศไปทั่วโลก ให้เป็นคำพยานแก่บรรดาประชาชาติแล้วที่สุดปลาย จะมาถึง ที่สุดปลายมันมีต้นยุค สุดท้ายแล้วมันมีกลางยุคสุดท้ายมันมีปลายยุคสุดท้ายและปลายที่สุดยุคสุดท้ายถ้าจะแบ่งเป็นระดับให้พี่น้องเข้าใจง่ายๆดังนั้นพี่น้องอย่าสับสนอย่ากลัวมารซาตานจะล่อลวงคุณด้วยการอ้างต่างๆแล้วให้พี่น้องเกิดความวิตกกังวลแล้วทำยังไงไม่ออกไปประกาศไม่รักษางานของพระเจ้าเพราะมารซาตานรู้ว่าถ้ามันหยุดท่านในการประกาศให้สารวนวุ่นวายกับการสะสมอาหารให้สารวนวุ่นวายกับความกลัวที่จะรักษาชีวิตตัวเองในยุคสุดท้ายว่าจะต้องรอดจะต้องรอดฉันต้องเอาตัวให้รอดพี่น้องครับพี่น้องผิดทั้งแผนการของพระเจ้าผิดทั้งน้ำพระทัยของพระเจ้าและถูกมารล่อลวงเพราะมันเอาคนงานของพระเจ้าไปทำไร่ทำนาแล้วแทนที่จะเอาคนงานของพระเจ้าไปประกาศ เพราะมันรู้ว่าถ้ามีการประกาศเกิดขึ้นทั่วโลก คนรู้จักและคนเลือกแล้วว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ และพระเจ้ายุติธรรมนะครับทำไมต้องทั่วโลกเพราะพระเจ้ายุติธรรมให้คนทั่วโลกเนี่ยได้ยินข่าวประเสริฐและ คุณมีอิสระที่จะเลือกและวันนั้นพระองค์จะเสด็จกลับมาซาตานจึงพยายามหยุดยั้งข่มเหง ทำไมครับจำกัดพี่น้องด้วยคำล่อลวงว่าอย่าไปประกาศอย่าไปประกาศอย่าพึ่งเอาสารวนวุ่นวายไปด้วยนะหยุดไม่ได้ก็จริงแต่ให้ช้าลงผมเจอผีที่มาทำไม มันก็บอกจะขัดขวางงานที่พระเจ้าให้ผมทำมันก็บอกมันจะทำทุกอย่างดึงคนดึงงานดึงเงินใส่ร้ายป้ายสีทุกอย่างทำให้งานของพระเจ้าล้มเหลวผมก็ประกาศด้วยพระวจนะเองทำไม่ได้ในนามพระเยซูคริสต์ไม่มีใครทำลายแผนงานของพระเจ้าได้แต่มันบอกว่ายังไงรู้ไหมมันก็โอ้โหกรีดโวยวายเพราะว่าเราพูดพระวจนะของพระเจ้าว่าแผนงานของพระเจ้าต้องสำเร็จมันโวยวายพี่น้องครับ รู้ไหมมันทำไงมันเปิดเผยแผนการของมันออกมาโดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณสุดที่บังคับมัน มันจะล่อลวงทำให้คนช้าลง มันหยุดไม่ได้มันสารภาพอะไรยังไงมันก็หยุดพระเจ้าไม่ได้แต่มันจะทำให้ช้าลงและผมก็กลับมาเช็คในพระคัมภีร์จริงไหมที่มันสามารถทำให้ช้าลงได้เราต้องอดทนรอคอยเราต้องระวังจริงครับพระธรรมดาเนียลอดอาหารอธิษฐานทูตของพระเจ้ามาสำแดงเลยตั้งแต่วันแรกที่ท่านถ่อมใจเนี่ยพระเจ้าตอบแล้วแต่มีการขัดขวางทำให้คำตอบของดาเนียลมาถึงช้า ดังนั้นพี่น้องต้องอดทน ต้องรอคอย อย่าหวั่นไหวในระหว่างที่รอบางอย่างมันอาจจะช้าการเกิดผลในงานมันอาจจะช้าอย่าไปซ้ายอย่าไปขวาจับงานของพระเจ้าไว้ให้มั่น ดังนั้นนี่คือสิ่งที่พระเจ้าเตือนเราต้องรู้จักกลอุบายของซาตานว่ามันไม่ต้องการให้ข่าวประเสริฐออกไปยังพม่าลาวเขมรประเทศเหล่านี้พี่น้องครับ ยังไม่รู้จักพระเจ้าเลย พระองค์ยุติธรรมกับคนเหล่านี้ พระองค์จะให้ข่าวประเสริฐของพระองค์ไปยังบรรดาประชาชาติ แล้ว พระองค์ถึงจะเสด็จกลับมา ดังนั้นอย่าให้ใครหลอกลวงท่าน อย่าให้การเผยพระวจนะใดๆ หยุดท่านในการประกาศเรื่องราวของพระเจ้า และคริสตจักรต้องเข้มแข็ง บทบาทของผมคือเตือนคริสตจักรในฐานะศิษยาภิบาลในฐานะอาจารย์ที่พระเจ้าเรียกมา พี่น้อง พระคัมภีร์บอก ที่สุดปลายแผ่นดินโลกข่าวประเสริฐไปถึงเมื่อไหร่ เสด็จกลับมา ดังนั้นซาตานพยายามหยุดทุกอย่างล่อลวงทุกอย่าง ทำให้ช้าทำให้ลำบากทำให้คนหลายคนไม่ได้ยินเรื่องราวของพระเจ้าเราต้องช่วยกันทำพิมพ์มาครับเราต้องช่วยกันทำ แต่เมื่อมันหยุดไม่ได้มันล่อยังไงจากที่ทำ100กำลังจะประกาศเต็มที่นะหลายคนโอ้โหผมอธิษฐานเผื่อเลยนะประกาศให้เกิดผล100เฮ้ยเต็มลุยเต็มที่เลยสนับสนุนเต็มที่เลย เอาไปเอามา เริ่มมาแปลกๆแล้วเฮ้ยมันทำไมถูกลากไปซ้ายมันทำไมถูกลากไปขวาเฮ้ยทำไมไปทำไอ้นู่นแทนที่จะฟันแบบ 100% ไปฟัน 50% แรงอีกครึ่งนึงเอาไปทำไร่ทำนาเอาไปสะสมอาหารเอาไปทำไม สร้างแผ่นดินโกเชนเฮ้ยผมว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพี่น้องครับภัยพิบัติจะเกิดขึ้นการกันดารอาหารจะเกิดขึ้นพระคัมภีร์ก็บอก แต่พระองค์บอกกับเราว่ายังไงถ้าพี่น้องกลับไปอ่านในพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องพระองค์บอกว่าจะมีภัยพิบัติต่างๆเกิดขึ้นจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นรู้ไหมพระเยซูสอนยังไงมัทธิวเรียงเรื่องราวยุคสุดท้ายยังไงมัทธิว บอกถึงภัยพิบัติต่างๆเกิดขึ้นมีการกันดารอาหารเกิดขึ้นรู้ไหมพระคัมภีร์เรียงเหตุการณ์ยังไงบ่าวที่สัตย์ซื่อ เรื่อง น้ำมันของหญิงพรหมจารีทั้ง10พี่น้องผมบอกเลยตะเกียงนั้นคือตะเกียงน้ำมันแห่งการรับใช้ พี่น้องครับพระเยซูไม่ได้ยกคำอุปมาที่ผิดศีลผิดธรรมพระองค์ไม่ได้บอกว่าชายหนึ่งคนจะแต่งงานกับหญิง10คน ไม่ใช่พระองค์ไม่เคยยกคำอุปมาแบบนั้นพระองค์กำลังบอกอะไรครับพี่น้องพระองค์กำลังบอกว่า ผู้รับใช้ของเจ้าสาว ที่เป็นทาสที่จะไปรอรับการสมรสก็จะมีทาส ก็จะไปรอรับเจ้าบ่าวเป็นทาสทาสีนะครับที่จะไปรอรับดังนั้นจะมี คริสเตียนที่เป็นทาสทาสีของพระเจ้าบางคนไม่ส่องสว่างในยุคสุดท้ายเพราะล่วงหลับไปเพราะถูกคำล่อลวงเพราะไม่รักษางานของพระเจ้าตะเกียงของเขาก็มีน้ำมันครึ่งครึ่งกลางๆในเวลาแห่งความมืดมิดก็ไม่เตรียมตัวให้พร้อมในการเผชิญไม่เตรียมตัวให้พร้อมในการเผชิญอะไรไม่เตรียมตัวให้พร้อมในการรับใช้พระเจ้าในเวลาแห่งความมืดมิดที่จะมาถึงดังนั้นพระคัมภีร์ตอนนี้เตือนเราเรื่องความสัตย์ซื่อบ่าวที่สัตย์ซื่อ พระองค์จะมาเมื่อไหร่ไม่รู้สัตย์ซื่อไม่กินไม่ดื่มแต่ทำงานมัทธิว 24 ข้อ 45 51 บ่าวที่สัตย์ซื่อหลังจากนั้นหญิงพรหมจารี10 คนพูดยังไงตะเกียงที่พร้อมจะทำงานพร้อมจะปฏิบัติทุกเวลาไม่ว่าเวลานั้นจะมืดมิดไม่ว่าเวลานั้นจะเป็นเวลาไหนไม่ว่าเวลานั้นพระองค์จะเสด็จกลับมาเมื่อไหร่ตะเกียงที่มีน้ำมันคือพร้อมที่จะปฏิบัติรับใช้พระองค์ตลอดเวลา ตลอดเวลาดังนั้นพี่น้องและพระคัมภีร์ตามด้วยเรื่องคำอุปมาเรื่องตะลัน เอาไปใช้3ตะลัน5ตะลันอย่าเอา1ตะลันไปฝังยุคสุดท้ายฝังตะลันไว้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ดังนั้นเราดูการเรียง ของเขาเรียกว่าเรียงดูโครงสร้างของมัทธิวเราจะพบชัดเจนว่าไม่มีตอนไหนที่บอกว่าทาสทาสีของเราเอ๋ยในเวลายุคสุดท้ายเจ้าเรียนรู้แล้วว่าเกิดการกันดารอาหารเกิดภัยพิบัติต่างๆจงไปเตรียมแผ่นดินโกเชนจงสะสมอาหาร จงลดงานของเราลงและจงเตรียมตัวสำหรับชีวิตของเจ้าที่จะเผชิญสิ่งเหล่านั้นพระคัมภีร์ไม่เคยบอกอย่างนั้นพระเยซูไม่เคยบอกอย่างนั้นพระองค์บอกว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นแต่จงเป็นทาสที่ยังทำงานรับใช้พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อฉลาด และอดทนพระเยซูบอกอย่างชัดเจนจะมีภัยพิบัติต่างๆเกิดขึ้นจะมีความทุกข์ยากลำบากต่างๆเกิดขึ้นแต่เราต้องมีความอดทน อธิษฐาน ขอพระเจ้า ในการที่เราจะรักษางานของพระเจ้าดังนั้นพี่น้องครับ เราจำเป็นที่จะต้องออกมาเตือนสติกัน หลายคนอาจจะไปซ้ายแวบหนึ่งขวาแวบหนึ่งไม่เป็นไรแต่ที่ผมต้องพูดตรงๆผมไม่ได้บอกว่าใครเพี้ยนไม่เพี้ยนนะครับมันมีการเติบโตมีความเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้าที่ อาจจะไม่เท่ากันไม่เหมือนกันไม่เป็นไรแต่เราต้องเอามาเตือนสำหรับพี่น้องหลายคนที่เกิดความวิตกกังวลและผีมารวิญญาณชั่วขัดขวางเลยว่าต้องคิดถึงตัวเองเอาตัวเองให้รอดพี่น้องครับพระคัมภีร์บอกบุคคลใดที่จะเอาชีวิตรอดผู้นั้นจะเสียชีวิตพระเจ้าจะเป็นผู้จัดเตรียม พระเจ้าจะเป็นผู้จัดเตรียมให้กับชีวิตของท่าน พระองค์จะเป็นผู้ปกป้องท่านท่านใช้สติปัญญาถ้าท่านอยากสะสมอาหารในช่วงเวลาที่ภัยพิบัติจะเกิดขึ้นผมแนะนำไม่ต้องไปปลูกครับไม่ต้องไปหว่านมันเสียเวลาถ้าท่านรู้และท่านได้รับการดลใจการทรงนำจากพระเจ้าว่ามันจะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นและท่านรู้สึกว่าท่านต้องทำบางอย่างพี่น้อง ไปกักตุนอาหาร ผมใช้คำว่าไปกักตุนไปซื้อแล้วทำสต็อกโรงงานเก็บไว้ ไม่ต้องเสียเวลาไปปลูกไปหว่าน เอาเวลาเหล่านั้นไปทำงานของพระเจ้าไปเติบโตกับพระเจ้าและรักษางานของพระเจ้า ไม่ต้องไปปลูกไม่ต้องไปหว่านเพราะภัยพิบัติมันจะเกิดขึ้นทั้งโลก แต่พระเจ้าให้เราเร่งรีบในการออกไปประกาศ พี่น้องควรมีเงินครับอธิษฐานของพระเจ้าอวยเงินอวยพรให้มีเงิน อวยพรให้มีสติปัญญาที่จะใช้เงินโยเซฟครับโยเซฟทำยังไงโยเซฟปลูกไม่พอมันจะเกิดการกันดารอาหารโยเซฟมันปลูกไม่พอโยเซฟทำยังไงกว้านซื้อครับ ถ้าเรามีความเชื่อเรื่อง พระเจ้าให้เราสะสมอาหารจริงปลูกยังไงก็ไม่พอไปกว้านซื้อครับ ไปกว้านซื้อ ไปกว้านซื้อแบบโยเซฟไปกว้านซื้อครับอย่าไปเสียเวลา เราควรเตรียมชีวิตไหมผมก็เตรียมเก็บบางสิ่งบางอย่างไว้ และเมื่อถึงเวลาเราก็เอาออกมาใช้เรารู้ต้องออกมาใช้เมื่อไหร่เรารู้ว่าพระเจ้าจะกำลังเคลื่อนยังไงเราออกมาหว่านเรากักตุนเราเก็บมันไว้ในยุ้งฉางของเรา เราเก็บไว้ในยุ้งฉางถ้าพี่น้องเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะครับมันไม่ผิดการสะสมอาหารไม่ผิดการที่เราจะทำการทำงานวางแผนชีวิตไม่ผิดแต่มันผิดตรงที่ว่าเอามาอ้าง พระวจนะของพระเจ้า ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ว่าพระเจ้าสั่งอย่างนั้นพระเจ้าอย่างนี้มีการสำแดงอย่างนั้นอย่างนี้มันทำอย่างนั้นไม่ได้ พี่น้องครับและถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยหลายคนอ้างวีวอดอาจารย์หญิงคนนั้น นะจะถูกปีกของนกอินทรีปกป้องอยู่ในถิ่นทุรกันดารโอ้โหพี่น้องครับ พระคัมภีร์ตอนนั้นเนี่ย มีนักศาสนศาสตร์แปลได้หลายอย่างเลยหนึ่งแปลว่าเป็นอิสราเอลที่พระเจ้าเลือกเป็นคริสตจักรที่พระเจ้าเลือกเป็นเหมือนมารีก็ยังได้เลยพี่น้องครับเป็นเหมือนกลุ่มผู้เชื่อบางกลุ่มในช่วงเวลานั้นก็ยังได้เปรียบเสมือนชนชาติหนึ่งที่เป็นอิสราเอลก็ยังได้มันมีตรงนั้นมันมีการตีความหลากหลาย พี่น้องครับและผมอยากหนุนใจ นี่คือสิ่งที่สำคัญ และถ้าผมพูดสุดท้ายนะครับ ในเรื่องของหลักศาสนาศาสตร์เรื่องยุคพันปีพี่น้องครับ หลายคน มันก็สับสนเอามาผสมกันพี่น้องจะฟังใครสอนนะครับเรื่องยุคสุดท้ายพี่น้องกลับไปถามคนคนนั้นว่ายุคพันปีเขาเชื่ออะไร มันมีก่อนภัยพิบัติ มันมีช่วงภัยพิบัติ post and pre แล้วก็มี a millennium หลักๆแล้วมันแยกย่อยออกมาเนี่ยเป็น5เป็น6มุมมองเลย คืออะไร พี่น้องต้องกลับไปถามว่าคุณเชื่อยุคพันปีแบบ จำนวนพันปีจริงๆไหมหรือเชื่อว่ายุคพันปีเป็นแค่การกล่าวถึงช่วงเวลาหนึ่งหรือเป็นเชิง เขาเรียกว่า เป็นเชิงสัญลักษณ์ไม่ใช่เป็นการตีความแบบ ตามตัวเลขเพราะอะไรพี่น้องครับ ปัจจุบันเนี่ย มันมีสองแนวความคิดเรื่องการเสด็จมาของพระเยซู ตามหลักพระคัมภีร์อันนี้ให้เป็นหลักศาสนศาสตร์ง่ายๆนะสั้นๆเดี๋ยวมันจะยาว หนึ่งเขาเชื่อว่ามียุคพันปีแล้ว พระเยซูจะเสด็จมารับ และครอบครองจะเกิดความไพบูลย์สันติสุข นะครับเกิดขึ้นช่วงยุคพันปีพระเยซูจะเสด็จมารับเขาเรียกว่า rapture โอเค rapture และก่อนยุคพันปีที่พระองค์จะมาครอบครองเนี่ยก็จะมีภัยพิบัติเกิดขึ้นอันนี้มุมมองที่หนึ่ง มุมมองที่หนึ่ง ยุค พันปีก่อนพันปี ก็จะมีภัยพิบัติเกิดขึ้นแล้วพระเยซูเสด็จกลับมาอาจจะช่วงก่อนภัยพิบัติกลางภัยพิบัติหลังภัยพิบัติและจะมีการครอบครองพันปีเกิดขึ้นและหลังจากนั้นพระองค์ก็จะเสด็จมาพิพากษาดังนั้นจะมีการมาของพระเยซูสองครั้ง ในมุมมองแรกกลับมารับคริสตจักรเรื่อง rapture มันก็มีในพระธรรมเทสโลนิกาสองก็คือกลับมาพิพากษาอันนั้นยุคก่อนพันปีนิยม แล้วก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับยุคพันปี post millennium นะครับเป็นยุคนะครับหลังพันปีคือหลังจากพระเยซูเสียชีวิตแล้ว มันเป็นยุคที่มันจะเจริญรุ่งเรืองขึ้น ปัญหาของมุมมองนี้นะครับก็จะมีว่าเอ๊ะที่บอกว่ายุคพันปีเนี่ยมันเป็นยุคพันปีตามจำนวนตัวเลขจริงๆไหม ที่มันจะเจริญขึ้น นะบางคนก็ต้องบอกว่าข่าวประเสริฐจะเจริญขึ้นอันนี้มุมมองฝ่ายวิญญาณบางคนก็จะบอกว่า โลกนี้จะเจริญขึ้น แล้วมาดูความเป็นจริงข่าวประเสริฐเจริญขึ้นจริงแต่โลกนี้ มันแย่ลงร้อนขึ้นแต่ความรู้มนุษย์พรั่งพรูขึ้นมันก็จะดีขึ้นแต่บางอย่างอีกมุมหนึ่งมันก็จะแย่ลงดังนั้นนี่คือยุคพันปีอีกมุมมองหนึ่งแล้วถามว่ามันจะมีการเสด็จกลับมา รับคริสตจักรหรือ rapture ไหมในมุมมองนี้คือตอบไม่ได้ คนที่เชื่อยุคพันปีนี้ก็จะตอบไม่ได้เลยว่าการเสด็จที่พระองค์จะมารับคริสตจักรตามพระคัมภีร์ที่มีเขียนไว้มันอยู่ช่วงไหนของช่วงนี้เพราะยุคพันปีของเขาพี่น้องครับ ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ตรงตามจำนวนพันปีจริงๆ แต่มันมีปัญหาอยู่ที่ว่าเขาชอบตีความ7ปีภัยพิบัติเนี่ยตามจำนวนตัวเลขว่ามันต้องเกิด7ปีจริงในยุคนี้และมันจะไปอยู่ช่วงไหน เพราะอะไรเพราะคุณตีความยุคพันปี ไม่ใช่ตามจำนวน 1,000 ปีจริงๆคุณตีความว่ามันจะเริ่มตรงไหนก็ช่างแต่มันเป็นยุคที่กล่าวถึงความเจริญรุ่งเรืองไม่จำเป็นต้องเป็นพันปีแต่อยู่ดีๆหลักการเดียวกัน ดันไปตีความจำนวน7ปีต้องเป็น7ปีจริงๆทั้งที่พันปีไม่ได้ตีความแบบนั้น ตามจำนวนหลักการมันจึงไม่ต่อเนื่องเห็นไหมครับเหมือนคำว่ายมนะครับในพระคัมภีร์ปฐมกาลเนี่ยมันก็ยมยมคือวัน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 บางคนก็บอกว่าไอ้ยมแรกในพันปีแรกแล้วเหลียวอยู่ดีๆคือวันที่7ก็เป็นวันเป็น1วัน มันก็หลักการเดียวกันดังนั้น ผมอยากให้พี่น้องเข้าใจ เวลาจะฟังใครสอน เกี่ยวกับเรื่องยุคสุดท้าย ถ้าเขากำหนดเวลาเขากำหนดวันเขาบอกเวลานั้นช่วงนั้นช่วงนี้ถามเขาครับพันปีคุณเชื่อว่ามันเป็นพันปีตามจำนวนหรือเป็นพันปีที่เป็นนัยยะภาพสัญลักษณ์หรือเป็นพันปีที่เป็นเชิงเกี่ยวกับบอกถึงการปกครองที่เจริญเกิดขึ้นและถามเขาและไอ้ยุคที่ภัยพิบัติ ช่วง7ปีนี่ล่ะคุณตีความยังไงทำไมคุณถึงไม่เอาหลักการเดียวกันมาตีความทำไมอันนี้คุณตีความเป็นภาพสัญลักษณ์แต่อันนี้คุณตีความเป็น ตามจำนวนตามตัวเลขซึ่งมันไม่สอดคล้องกันพี่น้องครับ ถ้าเราอ่านคอมเมนทรีเราศึกษาพี่น้องครับ ไม่มีใครสามารถสรุปได้มันต้องย้อนกลับไป ที่เดิมที่พระเยซูบอกวันเวลายุคสุดท้ายไม่มีใครรู้ พระองค์ให้เพื่อเตือนเรา ให้เราทำอะไร รักษางานของพระเจ้า ประกาศงานของพระเจ้า ทำคริสตจักรให้เข้มแข็งและทำงานที่พระเจ้ามอบหมายให้นั้นสำเร็จ ไม่ใช่ ไปแวบซ้ายไม่ใช่ไปแวบขวา พี่น้องเราก็ต้องร่วมใจกันทำงาน และงานบางอย่างที่พระเจ้าให้เราทำรักษามันไว้อย่าเอาไปเปรียบเทียบกันอย่าเอาไปแข่งขันกันเพราะพระเจ้าให้บางคนทำบางสิ่งบางอย่างก็จงทำอย่างนั้นจนถึงวันสุดท้ายที่พระองค์จะเสด็จกลับมา บางคนพระเจ้าให้ประกาศก็ประกาศ รักษางานของพระเจ้าบางคนพระเจ้ากำหนดให้แจกจ่ายก็แจกจ่ายเพื่องานของพระเจ้าเป็นนักธุรกิจของพระเจ้าจนวันสุดท้ายบางคนพระเจ้าให้เป็นผู้เลี้ยงดู ก็จงเป็นผู้เลี้ยงดูอย่างสัตย์ซื่อ จนถึงวันและเวลายุคสุดท้าย ไม่ว่าพระองค์จะเสด็จมาเวลานี้หรือเวลาไหน ให้เราเป็นเหมือนทาสที่สัตย์ซื่อ ที่พระองค์มาก็ยังเห็นเราทำงานไม่ใช่ไปปลูกพืชปลูกผักปลูกข้าว ที่พระองค์เสด็จมาเราก็พร้อมทำงานตะเกียงของพระองค์ยังอยู่นะคะตะเกียงของพระองค์ยังอยู่นะครับยังทำงานของพระองค์อยู่ยังไม่ดับยังไม่หลับยังมีการที่จะทำงานของพระเจ้าอย่างเต็มที่พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่ผมอยากเอามาหนุนใจ อย่าให้ใคร หลอกลวงท่าน อย่าให้คำสอนใดๆทำให้ท่านเกิดความวิตกกังวล จนท่านทิ้งแผนการของพระเจ้าในชีวิตของท่านและอย่าพี่น้องอย่าช้าในการที่จะเตรียมตัวเองที่มัวไปสารวนวุ่นวายกับสิ่งที่มีการปลอมมีการปนออกมาทำให้เราแวบซ้ายทำให้เราแวบขวาผมเจอเยอะมากครับแม้แต่ตัวผมผมก็ยังเจอผมก็ต้องกลับมาระวังเราเรียนรู้เรื่องชาวกิเบโอนใช่ไหมครับที่แอบปลอมมาแล้วก็ไม่ใช่เป็นคนที่พระเจ้าอยากให้มาแต่ดันไม่ระวังดันไปตกปากรับคำดันไปเสียเวลาช่วยกลายเป็นเขาเรียกว่ากลายเป็นบ่วงแร้งของชีวิตเลยผมก็เคยเจอมีหลายคนที่เข้ามาเป็นตัวล่อของผีเป็นงานเราก็เติบโตกับงานของพระเจ้าดังนั้นผมอยากจะฝากไว้พี่น้องครับ ถ้า พระเจ้าจะสำแดงเรื่องยุคสุดท้ายจริงๆพระองค์คงสำแดงกับเปาโลกับเปโตร พี่น้องครับและก็คงเขียนหรือสำแดงกับเหล่าสาวกแม้แต่กระทั่งเหล่าสาวกยังไม่รู้เวลายุคสุดท้ายแล้วเราจะรู้ได้ยังไง ดังนั้นรักษางานของพระเจ้าไว้ซาตานต้องการให้เราไม่ออกไปประกาศข่าวประเสริฐ พี่น้องครับมันจึงล่อลวงให้เราไปซ้ายไปขวาขัดขวางเราด้วยคำสอนที่ทำให้เราช้าลงทำให้เราไม่รวดเร็วในงานของพระเจ้า พี่น้องครับ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญการข่มเหงจะเกิดขึ้นการกันดารอาหารจะเกิดขึ้นเราต้องเตรียมความอดทนพระเยซูบอกกับเรา เฝ้าระวังอธิษฐานและพระองค์เตือนทาสทาสีของพระองค์ฉลาด สัตย์ซื่อ รักษางานของพระเจ้านี่คือสิ่งสำคัญที่ผมอยากบอกพี่น้องครับขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ